อ่ะนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ขอสวัสดีนะครับ คนดูทุกคนเนาะที่เข้ามาดูนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็เป็น อี พี ที่สองนะครับในหัวข้อของการสอนการใช้งานโปรแกรม Bitwig นะครับ ก็สำหรับใน อี พี ที่หนึ่ง และ อี พี ที่ หนึ่งจุดสอง ก็จะเป็นในเรื่องของการ setup โปรแกรมนะครับพื้นฐานนะครับว่า setup Input Output ยังไงนะครับ แล้วก็ setup อ่า Controller ยังไงนะครับให้ใช้งานได้นะครับ Export ไฟล์ยังไงให้ใช้งานได้นะครับ ก็จะมีเนื้อหาที่เกี่ยวกับพวกอุปกรณ์เสริมที่จะเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นปาร์ตี้ในการใช้งานนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปวิดีโอแรกแล้วคิดว่าจะมาเรียนรู้การใช้งานตั้งแต่พื้นฐานเลยในคลิปวิดีโอนี้ก็แนะนำให้ไปดูคลิปวิดีโอแรกก่อนดีกว่านะครับ คุณอาจจะไม่ต้องมาดูคลิปวิดีโอนี้เลยก็ได้นะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่งงๆว่าทำไมจอผมมันเป็น demo นะครับ เป็นโปรแกรมตัว demo ก็เกริ่นก่อนเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆกะจะทำ อี พี สอง นานละ แต่ว่าติดปัญหาว่าเปลี่ยนคอมพิวเตอร์ฮะ แล้วทีเนี้ยโปรแกรมนะฮะ license ตัวเก่าเนี่ยมันไม่สามารถข้ามขึ้นมาอยู่บนคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ได้นะครับ ก็คือต้องเป็นเวอร์ชันที่มันใหม่กว่า แต่ว่า license เนี่ยมันไม่สามารถอัปเดตได้ละนะครับ ก็คือต้องซื้อต่อนะครับ ก็ก็เลยพักไปแป๊บหนึ่ง พิจารณาอยู่ว่าจะซื้อดีไหมนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังพิจารณาอยู่นะว่าจะซื้อและใช้ต่อดีไหมนะครับ ก็มีแนวโน้มว่าจะไปทาง Logic แล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะพยายามรีวิวนะครับ ให้หมดตัวโปรแกรมก่อนนะครับ แล้วก็จะหยุดใช้งานหรือไม่แน่นะ อาจจะยังใช้อยู่ถ้าเกิดเราไปกับ Logic ไม่รอดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ผมผมเตรียมอุปกรณ์เตรียมของนะฮะ เตรียมเสียงเตรียม sampling อะไรไว้รอละนะฮะ ก็วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่อง plugin แถมที่มันแถมมากับตัวโปรแกรมนะครับ ก็จะคุยกัน สาม ตัว สอง ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวผมดูเวลาแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดว่าคุยได้กี่ตัวก็เท่านั้นนะครับ จะพยายามไม่ให้คลิปยาวเกินไปเนาะ ก็ตัวแรกที่เราจะมาคุยกันนะครับ เป็นอะไรที่พื้นฐานที่สุดนะครับ นั่นคือ Equalizer นะฮะ ใครที่ยังไม่รู้จัก Equalizer นะครับ ก็บอกตรงนี้เลยนะครับว่า Equalizer เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือตัวควบคุมความดังเบาของเสียงในแต่ละย่านนั่นเองนะปกติแล้วเสียงมันจะมีย่าน ถ้าเราแบ่งง่ายๆก็มีสูงกลางต่ำอย่างนี้ใช่ไหมครับเอาง่ายๆคือ Equalizer สามารถที่จะปรับย่านตรงนั้นได้ คือเรารู้สึกว่าเพลงมันมันทู่ไป แล้วก็เอาเอาเอาต่ำลง หรือว่าเพลงมันรู้สึกเสียงแห้งๆ เราก็ดึงเสียงกลางบวกเสียงต่ำขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือรู้สึกว่าเสียงมัน มันไม่แหลมแล้วก็ดึงเสียงแหลมขึ้นเลยแบบนี้ครับ อันนี้คืออธิบายแบบเข้าใจง่ายๆพื้นๆนะครับ ก็มันจะมีย่านของมันอยู่นะครับ ก็สำหรับเจ้าตัว Bitwig นะครับ ก็ตรงนี้นะฮะ ก็จะมีคอมเพรสเซอร์ไม่ใช่ไม่ใช่คอมเพรสเซอร์นะ Equalizer ให้นะครับ อยู่ประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับ ก็สำหรับในเวอร์ชันแปด track ที่ยังใครที่ยังมีแปด track อยู่แล้วยังไม่ได้อัปเดตเนี่ย ก็อาจจะไม่มี อี คิว Plus ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะมี อี คิว สอง อี คิว ห้า อี คิว ดี เจ นะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มรีวิวจาก อี คิว ห้า ก่อนละกันนะครับ เป็นตัวที่ผมใช้บ่อยสุดนะครับ ก็สำหรับเจ้าตัว อี คิว ห้า นะครับ หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครเป็น gen เก่าอยู่ก็จะไม่มีสีนะครับ เราสามารถที่จะกดขยายมันได้นะครับ ก็จะมีช่องอยู่เห็นไหมฮะ ก็เนี่ยครับ ก็คือในในแต่ละช่วงเห็นไหมมันจะมีเส้นอยู่ อันนี้ครับคือช่วงความถี่นะครับ หูปกติคนเรารับได้ที่ ยี่สิบ ถึง อ่า ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ถึง สองหมื่น เฮิร์ตซ์นะครับ นี่ก็อันนี้ก็ไปสุดแถวๆประมาณ สิบ กิโลเฮิร์ตซ์ สิบ กิโลเฮิร์ตซ์นี่ก็แหลมแสบดากแล้วครับ ก็ไม่จำเป็นต้องไปกว้างกว่านี้ก็ได้นะครับ เหมือนการซื้อหูฟังเหมือนกันบางทีบางคนก็ซื้อแบบถึงไป สี่หมื่น เฮิร์ตซ์เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็มันมันเยอะไปนะแต่ว่าเฮิร์ตซ์สูงไว้ดีไหมดีกว่าครับ ในในการเล่นเพลงเล่นอะไรเงี้ย ก็คือย่านเวลาฟังมันจะเป็นธรรมชาติกว่านะครับ อ่ะโอเคนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ไม่ค่อยมีคน mix mastering ให้มันไปถึงนะ ก็ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเงินเงินในกระเป๋าคุณคุณจะซื้ออะไรก็ได้ อ่ะโอเคนะครับ ก็เรามาดูกันนะครับ ก็สำหรับเจ้า อ่าอันนี้ก็คือเป็น equalizer นะครับ ที่แถมมากับตัว Bitwig เองนะครับ ก็จะมีนะอันนี้แรกก็จะเป็นปิดเปิดนะครับ เราสามารถสั่งใช้งานปิดเปิดได้เลยนะครับ แล้วเออลืมอธิบายนะครับ คือผมชอบอ่าตัวอ่าเขาเรียกอะไรนะ ตัว Bitwig ตรงนี้ที่หนึ่งนะครับ เวลาเราใช้งานใช่ไหมฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างอะครับ มันอยู่ในหน้าเดียวกันหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น layer เสียง เห็นไหมฮะ control เสียงตรงนี้นะครับ อันนี้ปรับจูนเสียงก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้ว board effect ครับ มันอยู่ตรงนี้เลยครับ พอ board effect มันอยู่ตรงนี้เราสามารถที่จะปรับอะไรได้แบบเยอะมากนะครับ ง่ายแล้วมันง่ายต่อการต่อการมอนิเตอร์นะครับ แล้วบอร์ดตรงนี้สามารถที่จะเขาเรียกว่าจัดได้หลากหลายมากนะครับ คือคุณจะเอาคอมเพรสเซอร์ขึ้นก่อน คุณจะเอา reverb ขึ้นก่อน คุณจะเอาอะไรขึ้นก่อนก็ได้เลย ตามใจคุณ แต่ว่าเสียงจะออกมาเป็นยังไงก็อีกทีหนึ่งนะครับผม แต่ก็ก็ตามทฤษฎีไปก่อนนะครับ เริ่มจากคอมเพรสเซอร์ เริ่มเริ่มเริ่มจาก Equalizer ไปคอมเพรสเซอร์ แล้วก็แต่งด้วย delay กับ reverb นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ อ่ะ เมื่อกี้ลืม ไม่ใช่ อ่ะ กลับมาดู อี คิว ห้า เราต่อนะครับผม อ่ะ ปุ๊บ นี่เห็นไหมฮะ ปุ๊บ เวลาเราปรับนะครับ ก็จะมี เนี่ย อันนี้ก็คือปรับ มันจะมีอยู่ประมาณ เขาเรียกว่า ห้า knob นะครับ ห้า knob ก็คือมี ห้า หัวนั่นแหละ ก็คือเวลาเรามีลูกบิด เคยเห็นมิกเซอร์รุ่นเก่าๆไหม เออ มันจะมีลูกบิดอยู่ สูงกลางต่ำนะฮะ ก็ปกติแล้ว อี คิว ในมิกเซอร์ก็จะมีอยู่แค่นั้นนะครับ มีแค่สูงกลางต่ำ แต่ว่าอันนี้ก็จะมีแบบ low แล้วก็เขาเรียกอะไรอะ เขาเรียกว่าสูงกว่า low มาหน่อยนึงอะ อ่ะ แล้วก็เป็น แล้วก็เป็น mid นะครับ แล้วก็เป็น mid high นะครับ แล้วก็ high นะครับ ก็แต่ละย่านเนี่ยก็คือจะมีลักษณะคุณภาพ เอ่อ มีลักษณะของจุดเด่นของแต่ละย่านเนี่ยต่างกันใน ในแต่ละเพลงในแต่ละเสียงนะครับผม เดี๋ยวผมลอง ลองให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวปิดเพลงแป๊บหนึ่ง อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะลอง run track สัก track หนึ่งแล้วกันนะครับ ปึ๊บ track นี้แล้วกัน ลองดูนะฮะ เอาแป๊บนะครับ อ่า นะฮะ ทุกคนจะได้ยินเสียงใช่ไหม เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดู ลองเล่น Equalizer ให้ดูนะครับ สมมุติว่าผมรู้สึกอยากเอาเปลี่ยนเป็นเสียงข้างล่างดีกว่า อ่า เนี่ยครับ อย่างเสียงเนี้ย ผมอยากให้มันบึ้มขึ้น ผมก็ลดย่านต่ำขึ้นเห็นไหม มันก็จะบึ้มขึ้น เห็นไหม อ่า อ่า อย่างเช่นแบบ ผมรู้สึกว่าผมอยากจะให้มันสว่างขึ้น เอาใหม่ ผมก็จะยกย่านที่มันเป็นโซนด้านสูงๆเลยขึ้น เห็นไหมฮะ มันก็สว่างขึ้น เห็นไหมเห็นไหม รู้สึกว่ามันสว่างขึ้นไหมครับ หรือว่าเรา เราต้องการจะทำให้มัน ผมเปิดหน้าใหญ่ดีกว่า หรือว่าเราต้องการจะทำให้มันอุ่นขึ้น อันนี้คือปรับคร่าวๆนะครับ ไม่ได้ปรับละเอียดนะ อ่า เห็นไหม ก็จะเริ่มอุ่นขึ้นหน่อยๆหนึ่ง เราก็ยกโดนตรงกลางขึ้น ยกต่ำขึ้นด้วย มันจะได้มีมวลขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับ อ่า เห็นไหม อันนี้ก็คือลักษณะการใช้งาน Equalizer พื้นฐานนะครับ ส่วนเจาะลึกว่าถ้าเป็นการทำเสียงร้อง การทำเสียงกลอง เราต้องปรับ Equalizer แบบไหน ต้อง low cut ที่เท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวแนะนำว่าไปเรียนกับช่องอื่นดีกว่านะครับ ช่องผมขออนุญาต แนะนำเป็นโปรแกรมเป็นหลักเนาะ ไม่ไม่อยากจะแนะนำแบบฟังก์ชันการใช้งาน ก็คือไม่ไม่ได้มาสอนนะครับ เพราะว่าไม่ได้เก่งมาก ไม่อยากสอนไป เพราะว่าเดี๋ยวจะพลาด เดี๋ยวจะผิดกัน เข้าใจผิดกันเยอะนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ นี่คือหลักๆคือการใช้งาน Equalizer ห้า นะครับ ก็สำหรับเจ้าตัว Equalizer ห้า ที่แถมมากับตัว Bitwig เนี่ย ก็เป็นตัวที่น่าจะละเอียดและก็ใช้งานได้ เอาง่ายๆคือมันเป็นตัวที่ performance ดีที่สุดในนี้แล้วนะครับ แต่ถามว่าจะ sweep จะอะไรแบบละเอียดละเอียดเนี่ย ก็คือสามารถทำได้ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะมีปรับ มีให้ปรับแบบ เขาเรียกว่าปรับความกว้างนะครับ ปรับเขาเรียกว่าเอฟเฟกต์ที่เราจะยกอ่ะ ก็คือมันมัน scope กับจุดทำให้ดูดีกว่าไปซ้ายขวา เห็นไหมฮะ อันนี้ อันนี้คือใช้ในกรณีที่แบบเราต้องการแบบ sweep แล้วตัดย่านบางย่านที่เราแบบไม่อยากได้ หรืออะไรเงี้ยเห็นไหม อันนี้คือการ sweep sweep แบบอันไหนที่แบบเราเลื่อนๆไปแล้วเราแบบรู้สึกเราไม่ชอบปุ๊บ เรามาเจอตรงนี้แล้วเราค่อย cut มันออกเงี้ยครับ ก็ ก็ได้ครับ ก็ใช้ได้ หลักๆแล้วมันก็จะเป็น ก็จะมีฟังก์ชันการใช้งานพื้นฐานให้สามารถทำงานได้ครับ ออกมาไม่น่าเกลียด แต่ถามว่ามันละเอียดมากไหมสำหรับเครื่องมือที่ตัว Bitwig ให้มา มัน มันละเอียดไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับ เทียบกับตัว plugin ข้างนอกไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถามว่าทำงานได้ไหม ทำงานได้นะครับ อ่ะ ปิดเพลงก่อนหนวกหูนะ ก็ประมาณนี้หลักๆ ก็เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปนะครับ อ่ะ อี คิว สอง นะฮะ ก็ อี คิว สอง ก็เป็นอะไรที่ง่ายๆนะ มี low กับ high ก็เหมือน อี คิว ห้า นั่นแหละ แต่เหลือแค่สองหัว แค่นั้นเองนะครับ จริงๆแล้วอ่ะ อี คิว ที่ดีอ่ะมันควรจะปรับได้ทุกหัวเลยนะครับ ก็เหตุผลที่เขาเรียกว่า อี คิว สอง นี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไม แต่น่าจะเอาไว้แบบปรับแบบหยาบๆครับ แบบขึ้นเวทีอะไรเงี้ย แล้วก็ปรับแค่ control ย่านมันรู้สึกแค่ปรับปรับอารมณ์เพลงอ่ะ ไม่ได้เอาไว้ในการแก้ไขเนื้อเพลงนะครับ น่าจะแค่นั้นนะครับ แล้วก็อันนี้ อี คิว สอง นะ ต่อไปนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็น อี คิว Plus นะครับ ปกติอาจจะไม่มีนะ ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับ อี คิว Plus ก็จะเป็น อี คิว ที่สามารถใส่ได้ทุกอันเลยนะครับ ก็คือจะละเอียดขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมา setting เองนะครับ เห็นไหมฮะ พอเราใส่ปุ๊บ เห็นไหมเราใส่ อ่ะ ได้แค่แปดเหรอ อ่ะ โอเคนะครับ ก็คือมันจะละเอียดขึ้นนั่นเองนะครับ สามารถจุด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 ไปได้ แล้วก็สามารถตั้งค่า ก็คือสามารถทำงานละเอียดได้มากขึ้นกว่า อี คิว ห้า นั่นเองนะครับ แล้วก็ ต้องลองมาเล่นดูนะครับ ตรงนี้ก็จะมี อ่าเขาเรียกว่าเป็นมอนิเตอร์บอกให้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อี คิว อี คิว Plus นะครับ ที่แถมมา แต่ว่าผมว่าในในตัว แปด track น่าจะไม่มีนะครับ อี คิว Plus เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผมจะเปลี่ยนมาใช้ตัว demo ก็ไม่มีนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ อี คิว ดี เจ นะครับ อี คิว ดี เจ ก็เป็น อี คิว ที่คล้ายๆกับ อี คิว สอง นะครับ แต่ว่ามี สาม หัวนะครับ ก็จะเน้นการทำงานที่อ่ะอาจอาจจะไม่ได้ละเอียดเท่า อี คิว สอง นะครับ แต่ว่ามี สาม มี สาม หัวนะครับทำได้แค่ปรับขึ้นปรับลงเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมเหมาะสำหรับการเอาไป live นะครับ แสดงสดอะไรเงี้ย อี คิว ดี เจ เนี่ยก็คือจะเข้าถึงฟังก์ชันการทำงานแล้วก็สามารถปรับได้สะดวกกว่านั่นเองนะครับ อ่ะ หลักๆนะครับ อี คิว ของตัว Bitwig ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ปิดนะครับ ปิดให้หมดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวตัวต่อไปนะครับคือ Compressor นะครับ Compressor เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการ Grouping นะครับ Grouping กลุ่มเสียงนะครับ จริงๆแล้ว Compressor เนี่ยมันมันมีหลายชื่อนะครับ แต่ตัวชื่อต้นกำเนิดจริงๆมันคือ Compressor อ่าแล้วมันจะมีอะไรที่มันเป็นกลุ่ม Compressor มีหลายตัวนะ มีพวกอ่าจริงๆ Dynamic เนี่ยก็เป็น Compressor แบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็แต่วันนี้ก็จะสอนแค่ Compressor นี่แหละนะครับ ก็ของตัวอ่า Bitwig เนี่ยก็คือจะมีแค่แค่นี้แหละนะครับ มีแค่ตัวเดียวนะครับ ก็ไม่ได้จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตการทำงานของตัวคอมเพรสเซอร์ให้ดู คอมเพรสเซอร์เนี่ยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันจะทำให้มันมันมีหน้าที่ในการกดนะครับ เสียงบางเสียงที่มันมันดังแล้วมันพุ่งเกินไปนะครับทำให้เสียงมันจะดูเกาะกลุ่มกันมากขึ้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใครไม่เข้าใจการทำงานคุณสังเกตดูตรงนี้เห็นไหมไอ้สีฟ้าๆที่มันกดลงมานั่นแหละครับ อันนั้นคือการทำงานของคอมเพรสเซอร์นะครับผม ก็อยากให้มันทำงานมากขึ้นนะครับ คนกดมันลงมา กด threshold ลงมานะครับ เห็นไหมฮะ คุณก็จะรู้สึกว่าเสียงมันเริ่มทู่ขึ้นนะครับ อะไรที่มันพุ่งๆมันก็จะโลนเก็บไปหมดเลยนะครับ และเสียงก็จะดูเป็นก้อนมากขึ้นนะครับผม ratio ก็คือสัดส่วนนะครับ ก็คือเราต้องการให้คอมเพรสเซอร์มันทำงานหนักแค่ไหนนะครับ ส่วน attack กับ release นะครับ attack ก็คืออ่าคุณต้องการให้คอมเพรสเซอร์มันเริ่มการทำงานไวแค่ไหนนะครับ ยิ่งคุณ เอ้ยไม่ใช่สิ Attack เนี่ยก็คือคุณเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ คือยิ่งปรับมากอ่ะ คุณจะปล่อยให้การทำงานของคอมเพรสเซอร์มัน delay นะครับคุณ get ไหมก็คือ Attack ก็คือ เหมือนสู้อ่ะ เหมือนเหมือนปะทะอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าคุณปรับ Attack เยอะคอมเพรสเซอร์มันจะทำงานลดลง ไม่ใช่ทำงานลดลงคือ มันมันจะสตาร์ทการทำงานช้าลงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราปรับน้อยๆเราจะรู้สึกเยอะ นะครับ แล้วก็ release release ก็คือการปล่อยให้คอมเพรสเซอร์ทำงานหลังจากที่มันมัน action ไปแล้วครับผม ก็คือยิ่งปรับ release เยอะ มันจะรู้สึกถึงความละมุนมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ หลักๆประมาณนี้นะครับ มันก็จะมี Make up มี gain มีอะไรให้ ก็ ปรับ ตามความเข้าใจและสิ่งที่ได้ร่ำเรียนมาแล้วกันนะครับ ประมาณนี้คร่าวๆนี้คือการทำงานของคอมเพรสเซอร์ นะครับ อธิบายผิดยังไงก็สามารถแนะนำด้านล่างได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้เตรียมตัวก่อนที่จะมาอัดคลิปให้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ นี่คือคอมเพรสเซอร์นะครับ ผม present แค่ตัวเดียวนะ เพราะว่าผมก็ใช้แค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็จะมีพวก dynamic อ่ะแถม dynamic ให้อีกหน่อยหนึ่ง นะครับอ่ะ dynamic ก็เหมือนกับคอมเพรสเซอร์นั่นแหละครับผมก็ มัน อ่าถ้าเรารู้จัก dynamic dynamic จริงๆ ภาษาปกติเขาเรียกว่าพลวัตนะครับ ก็เป็นอ่า plugin ที่ใช้ในการ ทำให้เสียงมัน ไม่กระแทกกระทัน หรือว่าจะให้มันกระแทกกระทันนั่นเองนะครับ คือ dynamic อ่ะก็คือจริงๆ ง่ายๆ ก็คือมันการมันก็คือความดังเบานั่นเองนะฮะการไล่ความดังเบาอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ใช้ในการทำให้เสียงมันดู smooth ทำให้เสียงมันดูไม่กระโชกโฮกฮากนั่นเอง นะครับ หรือจะทำให้เสียงมันกระโชกโฮกฮากก็ได้นะครับ ก็ก็แล้วแต่นะครับ ก็ลองลองมาปรับดูครับ ก็ การทำงานผมบอกเลยว่า ไม่ต่างอะไรกับคอมเพรสเซอร์เลยคล้ายๆกันนะครับ ก็คือผมก็เลยบอกว่ามันเป็นคอมเพรสเซอร์แบบหนึ่งแบบหนึ่งนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ น่าจะเป็นอันสุดท้ายของคลิปนี้ละ เพราะว่าน่าจะหลายนาทีแล้วนะฮะ ก็ คือ Reverb นะครับ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนว่านะครับ ก็สำหรับเจ้า Reverb ที่เป็น Reverb ตัวแถมมาก็จะมีแค่ตัวเดียวเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็ Reverb หน้าที่หลักๆของมันก็คือเอาไว้เพิ่ม Headroom นั่นเองนะครับ ก็ ก็คือทำให้เสียงมันมันรู้สึกก้องกังวานมากขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าต้องยอมรับว่ายิ่งก้องเท่าไหร่เสียงก็จะยิ่งบางลงนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องระวังดีๆในการใช้ Reverb ใช้เยอะไปเนี่ยเนื้อเนื้อของนักร้องอ่ะมันจะไม่เด่นนะครับ แล้วมันก็จะกลืนไปเลยนะครับ เหมาะเอาไปใช้กับพวกเครื่องดนตรีมากกว่า หรือพวกเสียง string background อะไรพวกนี้มากกว่าครับ แต่ว่าเสียงนักร้องถามว่าใช้ไหมใช้ครับ เพราะว่า มันทำให้ฟังแล้วมันมันไม่เหนื่อยนั่นเอง นะครับ ก็มีอะไรบ้างในในหน้าตา interface ของมันครับ ก็จะมีให้เลือก สอง โหมดนะ Room กับ Hall Room ก็จะอ่ากล้องน้อยหน่อย Hall ก็จะกล้องจัดๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผม อันนี้ก็คือ width width ก็คือความกว้างนะครับ ความกว้างของอาณาบริเวณของ headroom ที่มันจะไปนะครับไอ้พวกนี้เป็น timing นะครับ delay ของเวลาที่มันกระจายไปนะครับผม build up build up ก็คือตัวเขาเรียกว่าตัวตัวมวลของเสียงที่เราจะเสริมเข้าไปนะครับ ถ้าถ้าปุ๊บเห็นไหมฮะ มวลก็จะเยอะขึ้นหน่อยนึงนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็น mix นะครับ ก็คือเอาเข้าออกเองเห็นไหมเอาเข้าเยอะก็ฟังแทบไม่รู้เรื่องเห็นไหมฮะ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือ reverb นะครับ ก็สำหรับใครที่มีคำถามนะครับ สงสัยตรงไหนก็สามารถที่จะลองถามดูข้างล่างนะครับได้นะฮะ หรือไม่ก็ลองอ่าเขาเรียกอะไร ลองทัก Facebook มาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง Facebook ไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับ จะพอจะช่วยได้นะครับ ก็โปรแกรมนี้มีคนใช้น้อยนะครับในบ้านเรานะครับ ในต่างประเทศก็น้อยนะครับ ก็มัน มันเป็นโปรแกรมที่เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ เอาตรงๆว่ามันเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างจะมีอิสระเสรีในการทำงานพอสมควรนะครับ เพราะว่า interface มันสามารถที่จะปรับได้หลากหลายมาก จะเอานู่นไปวางนี่ จะเอานี่ไปวางนั่น มีลูกเล่นอะไรแบบแปลกๆค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับผมสามารถปรับนู่นปรับนี่ คือเหมาะสำหรับคนที่ทำงานกับคีย์บอร์ด คนที่ทำงานกับ synthesizer เพราะว่าฟังก์ชันอะไรของมันส่วนใหญ่ข้างในอ่ะจะเป็นจะเป็นสายสายสร้างคอนเทนต์ซะส่วนใหญ่นะครับ การ mastering อะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้แหละหลักๆนะครับ แต่ผมมองว่ามันเป็นโปรแกรมที่หลากหลายและใช้งานง่ายดีนะครับ ถ้าเทียบกับพวก Cubase นะครับถ้าเราเราไม่ต้องไปวัดกับพวก GarageBand นั้นเป็นเป็นเป็นโปรแกรมพื้นฐานเนาะ มันใช้ง่ายอยู่ละ แต่ว่าถ้าไปเทียบกับพวก Cubase เทียบกับพวกอ่า Pro Tools อะไรเงี้ยมันผมว่ามันมันใช้ง่ายกว่านะครับ แล้วก็สีสันสวยงามนะครับ ลูกเล่นอะไรค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ มีการปรับใช้งานได้หลากหลายนะครับผมก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะพอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยยังยังไม่รู้ว่าจะทำเป็นในเรื่องของการแนะนำ interface โดยรวมนะครับ หรือว่าจะทำ plugin ต่ออีกสัก สองสาม ตัวนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาดูก็ขอขอบคุณมากเลยนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผม ก็สำหรับวันนี้พอเท่านี้ก่อนดีกว่านะฮะ สวัสดีครับ